สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการงานอาชีพของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูศศิธร แท่นพุดซานะคะ เรื่องที่ก็คือจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า นะคะ จิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรเป็นความเข้าใจถึงสาเหตุหรือเหตุผลของการประหยัดการร่วมมือกันเพื่อรักษา ควบคุมดูแลแล้วก็หาวิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เป็นไปตามความจำเป็น รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัด ตลอดจนการกระตุ้นและสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัวสังคมและประเทศชาติมีส่วนร่วมในการใช้พลังงานและทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างเช่นอันแรกการใช้พลังงานจากน้ำตก เพื่อนำมาสร้างกระแสไฟฟ้า น้ำจากเขื่อนสามารถนำมาสร้างกระแสไฟฟ้า หรือพลังงานแสงอาทิตย์สามารถนำมาสร้างกระแสไฟฟ้า อ่ะมาดูสาเหตุที่ต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัด หนึ่ง มนุษย์มีจำนวนเพิ่มขึ้น ความต้องการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีวันหมดไป เช่นน้ำมัน ป่าไม้ แร่ ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย สอง มนุษย์ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ทั้งในการดำเนินชีวิตประจำวันและก็การทำงาน สาม ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานและทรัพยากรที่มนุษย์ต้องใช้เป็นประจำสูงขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจ เช่นราคาน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ สี่ การสร้างพลังงานและทรัพยากรทดแทนเนี่ยยังไม่เพียงพอ เช่นการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้า การสร้างอุปกรณ์เก็บกับพลังงานแสงอาทิตย์ ไว้ใช้ การสร้างพลังงานชีวมวล การแปรรูปวัสดุเหลือใช้เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ แนวทางการมีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างประหยัดนะคะ หนึ่ง ใช้น้ำอย่างประหยัด กระดาษใช้อย่างประหยัด ใช้ยังไง การใช้น้ำ การใช้ไฟ การใช้กระดาษอย่างประหยัด ยกตัวอย่างนะคะ ไม่ทิ้งเศษอาหาร กระดาษหรือสารเคมี หรือผ้าอนามัยเนี่ยลงในชักโครกหรือว่าอ่างล้าง จะทำให้สูญเสียน้ำในการกดนะคะ ตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำโดยดูจากท่อน้ำก๊อกน้ำหรือสายยาง ถ้าพบก็ควรรีบแจ้งผู้ปกครองหรือว่าให้ครูซ่อมแซมทันที มาดูการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากไฟประหยัดเบอร์ห้า หมั่นตรวจสอบสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอหากพบว่าชำรุดให้รีบแจ้งผู้ปกครองหรือครู มาซ่อมแซมทันที แล้วไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันหลายชนิดนะคะ การใช้กระดาษอย่างประหยัด หนึ่ง ใช้กระดาษถ่ายเอกสารทั้งสองหน้า สอง ส่งเอกสารชิ้นเดียวอ่านกันหลายๆคนโดยไม่ต้องทำสำเนา สาม นำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ เช่นทำกล่องใส่ของ หรือ สี่ ส่งผ่านข้อมูลข่าวสารทางอีเมล แทนที่จะส่งทางเป็นเอกสารทางไปรษณีย์นะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนเดิม การใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัด ล้างผลไม้ ล้างผัก ล้างจาน ไม่ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำ เช่น ชักโครกประหยัดน้ำ ฝักบัวประหยัดน้ำ ก๊อกประหยัดน้ำ รดน้ำต้นไม้ตอนเช้า ขณะที่มีอากาศเย็น จะช่วยประหยัดน้ำ ซักผ้าด้วยมือ แล้วก็รองน้ำแค่พอใช้ ใช้น้ำสุดท้ายของการซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้ ปิดน้ำไม่ให้ไหลทิ้งขณะอาบน้ำ นะคะ ประหยัดไฟก็ใช้หลอดไฟประหยัด หลอดไฟแบบตะเกียบ ถ้าอากาศไม่ร้อนมากก็ควรเปิดพัดลมแทนการเปิดแอร์ ปิดตู้เย็นให้สนิท ไม่เปิดตู้เย็นบ่อย ทำความสะอาดตู้เย็นเป็นประจำ ไม่ใส่ของร้อนในตู้เย็น ไม่ควรพรมน้ำเสื้อผ้าจนแฉะ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าขณะรีด ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เกิดขึ้นในบริเวณใกล้บ้าน ใช้กระดาษเป็นยังไง ไม่ใช้จานกระดาษแก้วน้ำกระดาษในงานเลี้ยงสังสรรค์ กระดาษหนังสือพิมพ์ กล่องกระดาษ กระดาษนิตยสาร หรือหนังสือเก่าๆ เก็บรวบรวม เอาไปขายหรือนำมาประดิษฐ์ ใช้ผ้าเช็ดมือแทนกระดาษชำระนะคะ จัดเก็บข้อมูลลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่นแผ่นซีดี แฟลชไดรฟ์ แทนการพิมพ์ลงในกระดาษ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดพลังงานและทรัพยากร เช่น หนึ่ง โครงการโรงเรียนสีเขียว นะคะ เป็นการรณรงค์เพื่อเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพแก่เยาวชน ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษา สอง โครงการ ห้าห้าห้า ช่วยลดค่าไฟฟ้าของคนไทย ร่วมใจลดภาวะโลกร้อนนะคะ คือเป้าหมายก็คือรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ห้าในช่วงฤดูร้อน สาม โครงการช่วยลดภาวะโลกร้อน สี่ โครงการปลูกป่าถาวร ต่อไป สาม กระตุ้นและสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัวและสังคมที่อยู่อาศัยเนี่ยมีส่วนร่วมในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า อ่า อันนี้จบแล้วก็คือจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำกิจกรรมที่สาม จิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากร แล้วก็ทำตอบคำถามท้ายหน่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้าว่ามีอะไรบ้าง ครั้งหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ